ในวิดีโอนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Trader's Diary ฟรีเชื่อมต่อกับการแลกเปลี่ยน BingX และดูที่อินเทอร์เฟซ Trader's Diary เป็นบริการออนไลน์ฟรีสำหรับการวิเคราะห์การซื้อขายช่วยให้เทรดเดอร์ติดตามผลการซื้อขาย ระบุข้อผิดพลาด ปรับปรุงกลยุทธ์ของคุณ Trader's Diary สามารถทำอะไรได้บ้าง นำเข้าข้อมูลจากการแลกเปลี่ยนยอดนิยมโดยอัตโนมัติ การวิเคราะห์ธุรกรรมโดยละเอียด กำไรและขาดทุนสถิติเกี่ยวกับตราสารเวลากลยุทธ์และพารามิเตอร์อื่น ๆ อีกมากมาย อินเทอร์เฟซที่สะดวกสำหรับการจดบันทึกและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับธุรกรรม วิธีการเชื่อมต่อคำแนะนำทีละขั้นตอนมีดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง สร้างหรือเข้าสู่ระบบบัญชี BingX หากคุณยังไม่มีบัญชีให้ลงทะเบียนบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการจากนั้นทำตามขั้นตอนการยืนยันเพื่อเปิดใช้งานโปรไฟล์ของคุณ ขั้นตอนที่ สอง สร้างคีย์ เอ พี ไอ บน BingX บนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ BingX คลิกที่ไอคอนผู้ใช้จากนั้นคลิกที่จัดการ เอ พี ไอ ที่มุมขวาให้คลิกที่ปุ่ม สร้าง เอ พี ไอ ในหน้าต่างที่เปิดขึ้นให้ป้อนชื่อของกุญแจเช่น Diary เลือกสิทธิ์ อ่าน คลิกปุ่ม ยืนยัน และผ่านการตรวจสอบความปลอดภัย เสร็จสิ้นสร้างคีย์ เอ พี ไอ แล้วคัดลอกช่อง Key เอ พี ไอ และคีย์ลับ เพื่อเชื่อมต่อกับ Diary ขั้นตอนที่ สาม เชื่อมต่อ Diary กับ BingX เลือก BingX จากรายการการแลกเปลี่ยนที่รองรับ ป้อนคีย์ เอ พี ไอ และคีย์ลับ บันทึกการตั้งค่าของคุณและปฏิบัติตามคำแนะนำบนหน้าจอเพื่อยืนยันการเชื่อมต่อของคุณ คุณจะได้อะไรหลังจากเชื่อมต่อ หลังจากการเชื่อมต่อสำเร็จข้อมูลจากบัญชีของคุณในการแลกเปลี่ยนจะปรากฏในไดอารี่ คุณจะสามารถ ติดตามผลกำไรและขาดทุนสำหรับการซื้อขายแต่ละครั้งค้นหาว่าข้อตกลงใดประสบความสำเร็จและข้อตกลงใดต้องปรับปรุง ดูรายละเอียดธุรกรรม เวลาเปิดและปิดปริมาณราคาเข้าและออก วิเคราะห์แผนภูมิและสถิติ การกระจายผลกำไรแบบเห็นภาพตามบนเครื่องมือและกลยุทธ์ เพิ่มบันทึกย่อส่วนบุคคล แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับธุรกรรมบันทึกความคิดและแนวคิดของคุณ ด้วยความช่วยเหลือของ Trader's Diary คุณจะได้รับภาพรวมของการเทรดของคุณ คุณจะสามารถระบุจุดอ่อนของคุณ และมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงจุดอ่อนเหล่านั้น คุณสามารถลงทะเบียนไดอารี่ของคุณได้ฟรีโดยใช้รหัส คิว อาร์ หรือลิงก์ในคำอธิบาย